สวัสดีครับ ผมวัฒน์ สนอสอนนะครับ ก็วันนี้ผมมีปืน ตัวเล็กๆ น่ารักอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารีวิวสั้นๆให้พี่ๆดูนะครับ ก็จะเป็นปืนของโครงการสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ราคาก็ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยนะครับ มันคือ สมิธนะครับ สมิธนะครับ สมิธ เอ็ม พี เก้า Shield นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นปืนขนาด เก้า มม นะครับ ขนาด เก้า มม ก็เป็นปืนในไซส์ของ ซับคอมแพคนะครับ ก็คือเป็นปืนขนาดเล็กนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ประมาณก๊อก ประมาณก๊อกสี่สิบสามนะครับ ก๊อกสี่สิบสามนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีแมกกาซีนมาให้สองตัวนะครับ ก็คือแม็กตัวนี้เขียนไว้ว่าบรรจุแปดนัดนะครับ ตัวนี้จะบรรจุเจ็ดนัดนะครับ ตัวนี้พอเราบรรจุแล้วเนี่ยก็จะได้จับเต็มมือหน่อยนะครับ จับเต็มมือหน่อย ส่วนตัวนี้ก็จะสำหรับก็ก็จับได้นะ เต็มมือเหมือนกันสำหรับพกซ่อนนะครับใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ เป็นปืนเก้ามมขนาดซับคอมแพคอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ เล็กน่าใช้บางฮะ ตัวบางมากนะครับ บางเชียบเลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องการปืนซุกซ่อนนะครับ ซ่อนพรางแบบเนียนๆ ผมว่าตัวนี้น่าใช้นะครับ น่าใช้ครับโอเคนะครับ ก็คือเป็นปืนสมิธ เอ็ม พี เก้า Shield นะครับ สวยงาม โอเคครับ สวัสดีครับ